นี่นะครับหน้าโรงพักหาดใหญ่ ณตอนนี้ครับ จะอยู่ปริมาณนี้อยู่ นี่รถของประชาชน ขึ้นมาจอดบนสะพานเต็มหมดแล้วครับ มีรถของการไฟฟ้า หน้าโรงพักหาดใหญ่ครับ นี่ครับหน้าโรงพักหาดใหญ่การไกวกว่าก็ยังไม่หยุดครับ สวัสดีครับ
ขึ้นได้เลยไหม
รถจะขึ้นแจกแต่ว่างดวงนัวเลยณวินาทีนี้ครับแต่คนกำลังตกมาแล้วนะครับ นี่หน้าโรงพักหาดใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมาก นี่ครับหน้าโรงพักหาดใหญ่จะอยู่ปริมาณนี้
อย่าไปอย่าไป
ครับ ได้ กับผมตัดทวิตกล้วยเลยครับ